สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับผมเช้านี้ บ่อยู่ไสครับพี่น้องอยู่ในสวนคือเก่า เพิ่งสิออกมาจาก ในบ้านเมื่อหัน ครับเอางัวเอาควายออกลามแล้วก็ หาเจ็บไม้เจ็บขอนมาไว้แต่เผาถ่านต่อพี่น้อง นี่ก็สิพามาอยู่ในสวนนี่คือเก่าล่ะพี่น้องบ่ไปไสมาไสดอกครับผม ปีใหม่ก็สิไปเที่ยวไสมาไสก็ยาก โรคภัยก็หลายพี่น้องเอ้ย อยู่ไร่อยู่นาคือเก่านี่ล่ะครับผม นะครับบริเวณสวนของลุงพรก็ได้ ต้นกล้วยก็กำลังเจริญงอกงาม กำลังเป็นใบเป็นหยังออกมาแล้วล่ะ คิดว่าคือสิบ่ตายแล้วล่ะพี่น้อง วางเสางัวควายออกลามก็หาแบกไม้มาไว้พี่น้อง ว่าสิเผาถ่าน นี่ละไม้ก็ได้ เป็นไม้แห้งน้ำห้วยน้ำห้องละพี่น้องตัดไว้ แบกมากก็เป็นพวกไม้ เนื้อแข็งไม้หัวคาไม้ คอยไม้หยังเป็นซั่นล่ะพี่น้อง บริเวณสวนก็ได้ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไสมาไสดอกครับผม ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวยากเที่ยวแค้น บ่อยากไปไสแล้วล่ะพี่น้อง ตรงยุทธานี่ละ เบิ่งผักเบิ่งหญ้าอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เสียหญ้าเสียยูไป เบิ่งบักฮุ่งลุงพร กำลังงามเลย ติดหมดสุอย่างสุแนวแล้วล่ะครับ ติดหมดสุอย่างสุแนวแล้ว รอแต่ว่า มื้อใด สิได้อยู่ได้กินนำเพิ่นซั่นละ เบิ่งบักอือบักแตงก็เป็นเท้าเชี่ยเท้าหยังแล้วเป็นหมากเป็น ผลแล้ว ไผ่ก็ติดดีแล้วล่ะพี่น้อง ส่วนตะไคร้แต่หยังก็เขียวงาม ติดสปริงเกอร์ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นว่านี่ ติดสปริงเกอร์ให้แล้ว บักแตงก็ เสียเมื่อวานนี่เสียหญ้าให้พี่น้องเมื่อวานนี่เสียหญ้าให้ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นบักเขือ เป็นบักเขือพลอยบักเขือข้างกบพี่น้อง กำลังติดดี กำลังเริ่มติดแล้วล่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นบัก เขือเครือ เขือเทศนั่นแหละพี่น้อง ผักอีตู ส่วนฝั่งทางพี่ก็ บักอื้อกำลังเกิดพี่น้อง กำลังแตกมาเป็นพุ่ม ส่วนบักแตงโมก็ล่มพุ่มล่มเครือแล้ว จักน้อยก็ได้อยู่ได้อยากแล้วล่ะครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องทางไกลทางไกลก็ได้บ่มีหม่องไปก็มาเล่นสวนลุงพรพี่ละ ไปอยู่แนวกินเบิดบ่อยากดอกพี่น้องผักหน้าห้างหญ้า ว่ากินกบกินปลาก็พอได้กินครับผม บ่ติดสปริงเกอร์อย่างดี คลิปนี้ก็อาจจะบ่มีหยังพี่น้องเอ้ย หัวอยู่สวนนี่แหละครับผม ชีวิตความเป็นอยู่ของลุงพรก็ส่ำนี้ละ บ่หนีจากไร่จากนาจักเทื่อดอก ฮอดพี่ฮอดน้องก็จัง ลงคลิปลงหยังมาให้เห็นให้เบิ่ง ก็บ่มีหยังหลาย แต่ป่าถั่วป่าแตง บรรยากาศทงไร่ทงนาบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทงไร่ทงนา ปลูกมันไว้ก็จักสิเกิดบ่เกิดพี่น้องเพราะมันแล้งช่วงนี้ก็แล้งแล้วล่ะ เบี้ยผักอีตู ครับผม คลิปนี้มาทักทายยามเช้าครับผม สบายดีสุขุสุขคนสวัสดีปีใหม่สุขุสุขคนครับผม อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อ ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี ตลอดปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน มีแต่โศกโศกหมันหมานลำลำรวยๆครับผม จาก ใจลุงพรพอเพียงมอบให้พี่ให้น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ